Hi แม่หยกนะคะ จาก YouTube Page Charcoal Tofu ค่ะ ก็มีหลาย ๆ คนที่ได้ดูคลิปรีวิวเปรียบเทียบตัว Spectra เอส วัน Plus กับ Spectra Dual Compact ไปแล้วเนาะ แล้วก็มีคนสอบถามเข้ามาว่าโอ้ยอยากให้รีวิวตัว Spectra Dual Compact จังเลย วันนี้แม่หยกก็เลยจะมารีวิวให้ดู ว่าวิธีการใช้งานฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยเล่าให้ฟังก่อนว่าตัว Spectra Dual Compact เนี่ยเขาเป็นเครื่องปั๊มนมระบบที่เป็น สอง มอเตอร์ การที่มี สอง มอเตอร์คืออะไรหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยเนาะ ก็ สอง มอเตอร์เนี่ยคือการที่เขาสามารถปรับการทำงานซ้ายกับขวาที่ไม่เหมือนกันได้ ตัวเนี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัว Spectra Dual Compact เนี่ยมีจุดเด่นพิเศษอะไรบ้างเนาะ นอกจากการที่เป็น สอง มอเตอร์ ข้อหนึ่งเลยเนี่ยคือน้ำหนักเบามากแค่เพียง หกร้อยเจ็ดสิบ กรัม สำหรับคุณแม่คนไหนที่รัก Spectra แต่มีปัญหาว่าแบบเอ้ยจะออกจากบ้านยังไงเครื่องมันใหญ่แบบไม่ถนัดไม่สะดวก เครื่องเนี่ยคือตอบโจทย์เพราะว่าเหมือนแบบเขาน้ำหนักเบาแล้วเขาพกพาง่ายเครื่องเขาก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป สามารถใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้เนาะ แล้วก็ข้อสองเลยเขามีแบตในตัว แบตของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้ระยะเวลา สอง ชั่วโมง ก็คือถ้าสมมติเราปั๊มนม สามสิบ นาทีเนี่ย เราก็สามารถใช้ได้ถึง สี่ ครั้งเลยทีเดียว ข้อต่อมาของเขานะคะที่แบบเออเราชอบมากก็คือเขามี สอง ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนตัว Spectra ทั่วไปแหละ แต่ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นแบบโหมดนวดกระตุ้นเนี่ยเขาจะนวดกระตุ้นแบบใช้แรงดูดได้ถึง หนึ่งร้อยสอง ครั้งต่อนาทีกันเลยทีเดียว ส่วนโหมดรีดน้ำนมเนี่ยจะไม่สามารถปรับรอบความถี่ได้ แต่สามารถปรับระดับความแรงได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบสองกันเลยทีเดียวก็ค่อนข้างโอเคมากๆ แล้วก็ข้อต่อมาของเขาเลยเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาดูดนุ่มแล้วก็ดูดลึกก็คือแบบว่าดูดแล้วจะเกลี้ยงเต้ามากๆ ตัวเนี้ยคือเขาเหมือนเลียนแบบการดูดของทารกใช่ไหมก็คือจะดูดเป็นแบบดูดปล่อยดูดปล่อยพัก ดูดปล่อยพักไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้เราอะได้น้ำนมเยอะขึ้น คือเราอะลองกับตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าใช้เครื่องเนี้ยก็คือได้น้ำนมเยอะมากๆ เยอะกว่าการใช้แบบเครื่องปั๊มนมบางรุ่นไง ข้อต่อมาเลยหน้าจอเขาเป็นระบบ แอล ซี ดี ก็คือหน้าตาดูค่อนข้างทันสมัยอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ตัวเนี้ยก็แบบเออพกไปไหนก็คือสวยไม่แบบบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ้ยนี่คือเครื่องอะไรนี่คือเครื่องปั๊มนมจริงหรอแบบทำไมสวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับข้อสุดท้ายที่เป็นข้อดีของตัวเจ้า Spectra Dual Compact เนาะก็คือเขาอะสามารถจำแบบการใช้งานครั้งล่าสุดของเราได้ เช่นแบบเหมือนเราตั้งแบบการดูดไว้ที่เลเวลเท่าไหร่อะไรเงี้ย เปิดมาครั้งต่อไปมันก็จะยังเหมือนเดิม มันทำให้เราอะสามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องมาปรับ เอ้ย ปรับจากเลเวลหนึ่งใหม่ทุกครั้งอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างดี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแม่หยกอะใช้งานตัวเครื่องเนี่ยยังไงกันบ้าง มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราใส่กรวยปั๊มนมเข้าไปก่อน อ๋อลืมบอก ผ้าคลุมตัวเนี้ยเป็นของละมุนเบบี้เนาะ เผื่อใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็สามารถเปิดโหมดการทำงานได้เลย อันเนี้ยคือเป็นเสียงแบบเนี้ยเดี๋ยวเราเปิดให้ดู ได้ยินเสียงปะ คือเสียงแบบเนี้ยคือเป็นเสียงของการนวดกระตุ้นเนาะ เขาจะดูดแบบเร็วมากแบบวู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 บเยอะมาก คือรอบรอบดูดคือหนึ่งร้อยสองครั้งต่อนาทีอย่างที่เราบอกไป คือมันจะทำให้น้ำนมอะไหลเร็วขึ้นไหลแรงขึ้นนั่นเอง แบบบางคนที่เป็น white dot เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถเคลียร์จากตัวนี้ได้เหมือนกัน ส่วนตัวเราอะคือแบบ white dot อะเคลียร์ออกได้ด้วยเครื่องนี้เนาะ วิธีการปั๊มนมของแม่เนี่ย ก็คือแม่จะใช้วิธีการนวดกระตุ้นไปทั้งหมดอ่ะสิบนาที หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดรีดน้ำนมเนาะอีกสิบนาที แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นโหมดนวดกระตุ้นอ่ะอีกห้านาที หลังจากนั้นแล้วอ่ะก็คือเปลี่ยนเป็นโหมดรีดน้ำนมอีกห้านาที ก็จะเป็นอันครบจบทั้งหมดสามสิบนาทีด้วยกัน เดี๋ยวเรารอดูว่าจะได้น้ำนมเยอะแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาตอนนี้แม่ก็ครบสามสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้น้ำนมเยอะแค่ไหนเนาะ นี่น้ำนมที่เราได้วันนี้ อืม ก็พอให้ลูกกินสองมื้อด้วยกัน ก็สำหรับคุณแม่คนไหนที่เป็นสาวก Spectra เนี่ย แต่ว่าแบบก็คือมีปัญหาเรื่องการพกเครื่องปั๊มนมออกไปข้างนอกเนาะ ก็อยากให้ลองพิจารณาตัวเนี่ย Spectra Dual Compact เนี่ย ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกในการใช้เนาะ เพราะว่าแบบเออเราเชื่อแหละว่าคุณแม่ที่เป็นสาวกแบบเครื่องปั๊มนมยี่ห้อไหนอ่ะ ก็คืออยากจะหาแต่เครื่องปั๊มนมยี่ห้อนั้นมาใช้ เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเราอ่ะถนัดแล้วก็แบบคุ้นเคยกับฟังก์ชันการทำงานแล้ว ใครที่เป็นแบบสาวก Spectra ก็ตัวนี้เลย ก็คุณแม่คนไหนที่ดูแล้วแล้วแบบตัดสินใจซื้อเครื่อง Spectra Dual Compact เนี่ย ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย